อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม จี จี โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ สำหรับฟิลโฟเดนปัจจุบันไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ได้กลายมาเป็นสมบัติอันล้ำค่าของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว ภายหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงที่ผ่านมาจนใครต่อใครต่างยกให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอลยุคนี้ วันนี้สิ่งที่ขอบสนามอยากนำเสนอก็คือการพาทุกท่าน ย้อนกลับไปอดีตรับชมไทม์ไลน์ไอ้หนูฟิลโฟเดนเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ากว่ากับเขาจะมาถึงวันนี้มันต้องเจอกับอะไรมาบ้างฟิลโฟเดนเกิดที่เมืองสต็อกพอร์ตย่านเกรเทอร์แมนเชสเตอร์พร้อมกับความฝันที่อยากจะเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาเป็นเด็กที่ตามเชียร์และสนับสนุนสโมสรแมนซิตี้ตั้งแต่ยังเล็กๆ ก่อนจะได้โอกาสเซ็นสัญญาเข้ามาฝึกปรือฝีเท้าที่ศูนย์ฝึกเยาวชนอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้า ตอนนั้นพี่แกอายุแค่ สี่ ขวบพร้อมกับได้ทุนการศึกษาเล่าเรียนแบบฟรีที่โรงเรียนเซนต์เบสคอลเลจตลอดจนค่าสนับสนุนต่างๆนานานะครับทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เป็นคนจัดการจ่ายให้ทั้งหมดจะเรียกได้ว่าอยู่ดีกินดีชีวิตสบายตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ ชื่อของฟิลโฟเดนเริ่มมีการพูดถึงในช่วงปี สองพันสิบหก นะครับจากการฉายแววได้อย่างโดดเด่นทั้งกับแมนซิตี้ชุดสำรองซึ่งวาดลวดลายไป สิบเอ็ด ประตูกดไปอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบ นัด ตลอดจนกับทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเจ็ด เขาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่พาทัพสิงโตคำรามนะครับคว้าแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีมาครองได้สำเร็จ และในปี สองพันสิบเจ็ด ปีเดียวกันนั่นเองก็คว้าตำแหน่งรองแชมป์ยูฟ่ายูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพด้วย ซึ่งมันก็ส่งผลให้ฟิลโฟเดนได้รับรางวัลฟีฟ่าเวิลด์คัพโกลเด้นบอย ยู สิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด ไปเรียบร้อย ส่วนรางวัลที่ใหญ่ในปีนั้นที่เขาได้รับเลือกนะครับนั่นคือนักกีฬาดาวรุ่งดีเด่นแห่งปี สองพันสิบเจ็ด จากสื่อกีฬาดังอย่าง บี บี ซี ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่นับว่าเป็นปีทองของไอ้หนูโฟเดนนะครับนอกจากเรื่องผลงานอันยอดเยี่ยมกระเทียมทอดโดดเด่นเตะตากรรมการทั่วโลกแล้วหนึ่งในสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเด็กคนนี้คือการได้โอกาสประเดิมสนามกับแมนซิตี้ชุดใหญ่ซึ่งมันเป็นทีมที่เขารักและตามเชียร์มาตั้งแต่เด็กโดยเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับเฟเยนูร์ดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด หลังถูกส่งลงเป็นตัวสำรองแทนที่ยายาโตเร่นาที เจ็ดสิบห้า นะครับพร้อมกับสร้างสถิติเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดอันดับ สี่ ที่ได้ลงเล่นในรายการนี้ที่ตัวเลข สิบเจ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัน เมื่อเวลาผันผ่านไปฟิลโฟเดนก็เริ่มได้โอกาสและก็มีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น มีความเข้าใจกับระบบของทีมมากขึ้น มีพัฒนาการที่เร็วขึ้นโชว์ฟอร์มได้ดีมากขึ้นรักษาฟอร์มของตัวเองได้คงเส้นคงวามากๆซึ่งตลอดช่วงเวลา หนึ่ง ปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับสถานะส่วนใหญ่แน่นอนพี่แกคือตัวสำรอง แต่ทุกครั้งที่เจ้าหนูได้ลงมาแตะพื้นหญ้าเมื่อไหร่นะครับฟิลโฟเดนก็มักจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์และสร้างความแตกต่างให้เห็นอยู่เสมอ อาทิเช่นประตูแรกเปิดซีในเกมพรีเมียร์ลีกมันเกิดขึ้นในเกมที่เรือใบสีฟ้าเชือดสเปอร์ไป หนึ่งศูนย์ และในเมื่อคุณกลายเป็นตัวเลือกที่สามารถหวังผลได้โอกาสจากกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ซึ่งถึงแม้ว่าฟิลโฟเดนจะเพิ่งได้โอกาสกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ชุดใหญ่ตอนปี สอง องพันสิบเจ็ด แต่กุนซือใหญ่อย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็คอยจับตามองดูอยู่ตลอดในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการให้เล่นทีมชุดสำรองไปรับใช้ทีมชาติชุดเล็กเขาเห็นวิวัฒนาการที่ดีในหลายๆด้านเห็นความทุ่มเทและมีความใจรักในการลงเล่นฟุตบอลซึ่งพอถึงวันที่เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ได้เปิดปากพูดอย่างชัดเจนว่าผมจะบอกว่านี่เป็นนักเตะที่เป็นยิ่งกว่ากองกลางนะครับมันค่อนข้างอันตรายนะในการพูดถึงแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งเพราะเขาอายุยังน้อยผมจะบอกว่าฟิลโฟเดนกำลังจะต้องเติบโตขึ้นเขาต้องเรียนรู้อะไรมากๆขึ้นเยอะแต่เรามั่นใจนะครับว่าแมนซิตี้จะช่วยเขาได้ครับเพราะเราเชื่อในเรื่องของศักยภาพของเด็กผู้ชายคนนี้ถึงแม้เขาจะไม่ได้ดูแข็งแกร่งหรือตัวสูงแต่ถ้าเป็นเรื่องของคุณภาพบอกเลยว่าเยี่ยมซึ่งสิ่งที่ทำให้ฟิลโฟเดนกลายมาเป็นกำลังสำคัญของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ในเวลาอันรวดเร็วหลักๆเลยก็คือเรื่องของความสารพัดประโยชน์เขาเป็นนักเตะที่ทำได้ทุกอย่างตามใบสั่งของโค้ชจะยืนเป็นปีกตัวรุกก็ได้หรือสับไปเล่นเป็นวิงแบ็กก็ได้ตามที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาพูดไว้เป๊ะว่าไอเด็กนี่มันเป็นนักเตะที่ยิ่งกว่ากองกลางเพราะฟิลโฟเดนมีทั้งความเร็วคล่องตัวเทคนิคก็ดีและพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดในยุคของนักฟุตบอลสมัยใหม่นะครับนักเตะที่สามารถปรับบทบาทได้หลากหลายก็นับว่าเป็นสเปคที่โค้ชทุกคนอยากได้อยู่แล้วและนี่ก็คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวของฟิลโฟเดนทั้งหมดครับซึ่งถ้าเกิดว่าฟิลโฟเดนต้องเอ่ยคำขอบคุณให้ใครสักคนที่ช่วยพี่แกมีวันนี้หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของดาบิดซิลบาแน่นอนว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผู้ชายที่ชื่อว่าดาบิดซิลบาเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำปลุกปั้นแบ่งปันแท็กติกต่างๆในการเตะฟุตบอลจะเรียกว่าดาบิดซิลบาคือครูของฟิลโฟเดนเลยก็ว่าได้และส่วนตัวของฟิลโฟเดนเองเขาก็ยกให้ดาบิดซิลบาเป็นไอดอลเป็นต้นแบบในเส้นทางสายลูกหนังของตัวเองเช่นกันซึ่งวันถึงที่พี่ชายคนนี้ต้องหอบข้าวของไปจากรถเอติฮัดสเตเดียมนะครับฟิลโฟเดนก็ได้ร่ายความรู้สึกถึงซิลบาไว้ว่านี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายในอาชีพของเขากับที่นี่ดังนั้นการได้ลงสนามร่วมกับซิลบานะตอนนี้ถือเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆสำหรับผมแล้วนะครับซิลบาเป็นผู้เล่นยิ่งใหญ่ของสโมสรและแน่นอนว่าการจากไปของเขาเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกโคตรเศร้าใจไม่ใช่น้อยผมพยายามไม่คิดมากถึงเรื่องนี้ครับแต่ผมรู้สึกสนุกและก็มีความสุขตลอดเวลาที่ได้อยู่กับซิลบาซิลบาเป็นไอดอลที่ช่วยผมเติบโตขึ้นผมพยายามเรียนรู้ทุกอย่างจากซิลบาหมดเลยครับพยายามจะเป็นให้ได้แบบพี่ซิลบาพี่ซิลบามีส่วนสำคัญอย่างมากกับการเล่นของผมซีซั่นณปัจจุบันฟิลโฟเดนก็กลายมาเป็นหนึ่งในไม้เด็ดของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แบบเต็มตัวเขาไม่ใช่เด็กเมื่อวันซืนอีกต่อไปแล้วตอนนี้พี่แกเป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญที่ทำให้คู่แข่งต้องคิดหนักเขาเป็นผู้เล่นที่ชื่อว่าเป็นตัวตายตัวแทนของดาบิดซิลบาสามารถยืดอกได้เป็นอย่างภาคภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้ถ้าจะให้พูดห้าประตูที่พี่แกใส่ชื่อสกอร์บอร์ดได้ในพรีเมียร์ลีกปีนี้กันล้วนแล้วแต่เป็นประตูสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นการช่วยตีเสมอให้ทีมไม่แพ้เวสต์แฮมการซัดประตูชัยกับเกมกับไบรตันหรือการยิงได้ในเกมใหญ่ๆที่เจอกับเชลซีและล่าสุดสัสๆครับความโดดเด่นของไอ้หนูฟิลโฟเดนก็ได้รับการยกย่องและถูกพูดถึงอย่างทั่วโลกจากการซัดหนึ่งจ่ายหนึ่งในเกมบิ๊กแมตช์ที่เรือใบสีฟ้าบุกไปยำใหญ่ใส่แชมป์เก่าอย่างหงแดงพร้อมสร้างสถิติเป็นชัยชนะนัดแรกที่แอนฟิลด์ตั้งแต่ปี สอง พันสาม ก่อนจะจบที่การแชร์รูปเล่าถึงเรื่องราวในวันนี้นะครับ topic ที่ว่ากว่าจะมีวันนี้ของฟิลโฟเดนซึ่งมันนะครับเป็นรูปสมัยพี่แกยังตัวเล็กๆเป็นเด็กเก็บบอลอยู่ข้างสนามอิติฮัดสเตเดียมกับรูปล่าสุดนั่นคือการยิงประตูตอกฝาโลงใส่หงแดงพร้อมแนบแคปชั่นว่ามันเริ่มต้นอย่างไรและมันเป็นอย่างไรส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้านี้นะครับจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปฟิลโฟเดนจะขึ้นมาเป็นตัวหลักหรือจะต้องถูกขายทิ้งในราคาแสนแพงต้องติดตามเรื่องนี้เลยแหละครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ